3 2 1 สวัสดีคร
2 1 สวัสดีครัับ
บ
เก่งหฤษฎ์ครับผม
น้ำปิงนภัสกรครับ
รู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่า pilot เขมจิราเราได้ 1M แล้ว
โอ้ น้ำปิงก่อนไหม
ได้น้องก่อนได้ครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่
ครับ
มันเกิดขึ้นจริงแล้วเนาะตอนนั้นเรายังแบบก่อนหน้านี้เรายังกดดันกันอยู่มากๆอยู่เลยว่าแบบ
ครับ
feedback จะเป็นยังไงหรือว่าอะไรจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้คือเหมือนแบบ ทุกอย่างคือเป็นไปเกินคาดของพวกเรามากๆนะครับได้รับ
ครับ
feedback ที่ดีมากๆแล้วก็ยอดวิวยอดคนดูเนี่ยค่อนข้างแบบว่า เกินเป้าหมายที่เราคิดไว้แล้วกันคือมันเร็วมากๆ4วันแล้วก็1ล้านวิวเราพูดไม่ออกครับแต่ว่าเราแค่นอนไม่หลับด้วยเพราะว่าเราก็นอนรอเขาดาวไปกับทุกคนใช่
ครับ <laughs> ใช่เขาดาว 1M ครับผม
ไม่ต้องแปลกใจว่าช่วงนี้พ่อครูและน้ำปิงจะขอบตาดำ
ทำไม อ่าเข้า character อยู่ฮะ
ตามซีรีส์ <laughs> ประมาณนั้นครับแล้วพี่เก่งเป็นไงครับพ่อครู
<laughs> ครับ ก็รู้สึกดีใจจนบอกไม่ถูกครับ เพราะว่ามันเกินความคาดหมายมากๆครับ ก็ ดีใจ ดีใจแทนทุกคนเลยครับทีมงานทุกคน
ทีมงาน พี่ออฟด้วยครับ
พี่ออฟพี่ๆที่ทุ่มเท กับงานรวมถึงพวกเรานักแสดงทุกคนนะครับ ก็ ดีใจมากๆครับ ขอบคุณพี่ๆแฟน ทางบ้าน แล้วก็พี่ๆแฟนดูมันดิ พี่ๆแฟนนิยายทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ให้ความสนใจเขมจิราต้องรอดนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับพวกเรา รับ feedback ทุก feedback เลย แล้วก็พยายามจะ อ่านให้ครบทุกอันนะครับ แล้วก็ เราจะพัฒนาตัวเองครับให้พ่อครูให้น้องเขม ให้พี่ชาญให้เจดออกมาเป็นเอ้ย พี่กินด้วยใช่ครับ
<laughs> ใช่
ใช่ก็ เราจะพัฒนาตัวเองให้มันสมบูรณ์แบบ ให้มันดีที่สุดก็ฝากทุกคนด้วยครับ
อ่ะค่ะงั้นแบบช่วงนี้เห็นว่ามีกระแสพ่อครูติดแกรมแบบเยอะมากอะไรเงี้ยคนอยากเป็นผีกันเต็มเลยเรารู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกเขิน <laughs> เขินมากๆครับ เพราะว่าเก่งไถ่ TikTok แบบทั้งวันทั้งคืนนะฮะ แล้วก็เก่งเข้าแท็ก X แบบแทบจะทุกชั่วโมงเพื่อไปส่อง แล้วก็ มันเป็นอะไรที่มันตกใจมากๆ เพราะว่า เก่งกลัวเยาวชนมอมแมมอ่ะ <laughs> ใช่ อันนี้เอาคำพี่ๆมานะครับ ก็เขินนะครับ ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนชื่นชอบนะครับ แล้วก็ขอบคุณ artwork ทุกท่านเลยนะครับ
ใช่ทีม PR ของเรานะครับที่อยู่
ทุกคน ทีม PR ทุกคนแบบ
ทุกแพลตฟอร์ม
ตัดคลิปแบบเก่งมากๆครับผมทางน้องเข็มทั้งพ่อครูทั้งเจดทั้งชาญด้วยนะครับ แล้วก็ ผีลำพึงด้วยนะครับ ก็ ดีใจมากๆครับ จนตอนนี้ก็ยังส่องอยู่ทุกวันครับผม เดี๋ยวกลับไปก็ต้องส่องอีกละครับผมขอบคุณทุกคนมาก
ส่องด้วย
ใช่
แล้วอย่างนี้น้องเข็มห่วงพ่อฟูไหมอ่ะ
อืมถามว่าห่วงไหมล่ะครับ เราดีใจกับเขามากกว่าเพราะว่าเหมือนกับ คือก็เราเห็นเขามาตั้งแต่
ครับ
day one ที่เรายังเป็นแบบ ตัวเล็กๆแล้วเราก็เห็นว่าเขาเป็นอย่างนี้ยแหละ
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขามีความน่ารักที่รอให้คนค้นพบอีกเยอะเลยแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ พี่พิมพ์เองตัวพี่เก่งเองก็ได้รับการค้นพบแบบเยอะมากจากพี่ๆทั้งแบบในด้อมพี่ๆแฟนนิยายแล้วก็พี่ๆที่เล่น TikTok หรือเล่นหลายๆช่องทางนะครับแล้วก็
ครับ
รู้สึกดีใจไปกับพี่เขามากๆว่าเออพี่ชายเราแบบ mass แล้วอะไรเงี้ย ก็จะอยู่
อืม
support ตรงนี้แหละครับแบบทุกคนสามารถมา ยื่นไปสมัครเป็นผีใดๆก็ตามได้เลยครับ
ครับผม
อ่ะอย่าง
ขอบคุณครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยใน pilot อะมีซีนไหนที่เรารู้สึกชอบไหม
ซีนไหนที่รู้สึกชอบเหรอครับ เก่งชอบซีนแรกที่ได้เข้ากับน้ำปิงเลยครับเพราะว่าด้วยความที่ เราเพิ่ง develop ตัวละครขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นซีนแรกที่เจอกันมันเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากๆแล้วก็เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าพอเราอยู่ในซีนแล้วมันทุกอย่างมันสมจริงมากๆครับแล้วก็ รู้สึกตื่นเต้นกับบทนี้มากๆแล้วก็พอวันแรกที่ถ่ายเสร็จมาคือรู้สึกอิน แล้ววันที่สองมันรู้สึกว่าเรามีพลังในการถ่ายซีนอื่นๆเยอะมากเพราะว่าเราเริ่มเข้าไปในเส้นเลือดละเริ่มเข้าไปในชีวิตแล้วก็เลยรู้สึกว่าชอบซีนแรกครับแล้วก็ เก่งชอบซีนที่เจอกับพี่กรีนครั้งแรกเหมือนกันนะครับเพราะว่าด้วยความที่
อืม
พี่กรีนเล่นเก่งมากๆครับก็ชอบตอนซีนเข้ากับซีนพี่กรีนครับ
นะที่นะคะ
ของน้ำปิงนะครับน้ำปิงก็จริงๆก็ชอบซีนขนมหวานแหละครับรู้สึกว่ามันทำให้ mood ของเรื่องมันไม่หนักไปแล้วก็ทำให้มันแบบว่า ยังมีความแบบ ความหวานหวานขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออพอได้เห็นพี่พีมเปิดโหมดแบบความเป็น golden ของเขามาใช้กับน้องเขมแล้วมันก็แบบ มันน่ารักอะเราบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่นานๆเราจะได้เห็นมุมนั้นซึ่งมันก็เป็นมุมที่แบบน้อยคนจะเห็นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เออทำไมเขาน่ารักจังเลยอะในฉากนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอะโดนเขาทำดุมาตลอดไงใน Pilot อะไรเงี้ยครับแต่พอเราเจอเขาหมดนั้นเราก็รู้สึกว่า
ครับ ครับ
เออมุมนี้เขาน่ารักเนาะอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะงั้นแอบถามแทนแฟนๆหน่อยว่าจะได้ดูเขมจิรากันตอนไหน
ไหนพี่เก่งตอบเลยครับ
ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่ในกระบวนการ เวิร์กช็อปด้วยครับแล้วก็เตรียมตัวอะไรหลายๆอย่างด้วยก็ฝากพี่ๆติดตามความเคลื่อนไหวแล้วกันครับก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆแหละครับก็จะ พยายาม ให้พี่ๆรู้ว่าตอนนี้ process อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองครับเข้ายิมก็เดี๋ยวก็อัพให้ดูด้วยฮะใช่ใช่เดี๋ยวถ้ามี
ผิดหวังอ่ะพี่เก่ง
ครับ
ทำไมพี่เก่งไม่ตอบคำถามที่เราเตรียมกันมาเลย
ไม่เอา
พูดไม่ได้เหรอ
ไม่เอา
<laughs> ไหนไหนลองหน่อยดิ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไม่เอาเหรอโอเคโอเคแฟนๆก็อดดูไว้นะครับพี่เก่งไม่ยอมทำน้ำปิงอุตส่าห์ หล่อสังคมหล่อหลอมไปแล้วนะ ครับมีเตรียมอะไรหรือเปล่าครับ
ครับ ก็ฝากทุกคนเลยครับติดตามเขมจิราต้องรอดด้วยครับอยากจะบอกว่า ทุกคนทุ่มเท มากๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับอย่างดีครับขอบคุณครับผม
ได้ครับส่วนตัวน้องเขมเองนะครับก็ ยังไม่รู้ว่าในวันที่มันออกมาเนี่ยมันจะคือวันไหนเป็นฤกษ์ไหนนะครับแต่ว่าอยากให้
ครับผม
เชื่อใจใน ความตั้งใจของพวกเราทุกคนนะครับทั้งค่ายของเราเองที่ลงทุนทำเรื่องนี้ตัวพี่ออฟเองแล้วก็ตัวนักแสดงตัวทีมงานทุกๆคนเลยนะครับว่าเราจะตั้งใจออกมาให้ดีที่สุดก็ ฝากด้วยนะครับบอกเลยว่า ถ้าถึงวันนั้นปุ๊บ มันน่าจะเป็นผลงานที่ เราก็อยากจะให้ทุกคนได้มาดูมาเสพร่วมกันจริงๆว่ามันแบบ
ครับผม
เอ้ยเขมจิรามันจะรอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เย้
อ่ะงั้นสุดท้ายแล้วขอท่าเต้นฉลอง
ครับ
Pilot 1 มี SMS ทางบ้าน request มา
ได้ครับ
เอา ท่านั้นเลยเหรอ
เราต้องถือไหม เว้ยแต่จริงๆมันไม่ค่อยเข้ากับดูตรงนี้นะ
แต่ทำได้
แต่ทำได้ใช่ไหม
ไม่ใส่เพลงด้วย
แต่จริงๆมันต้องมีเพลงด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวไปใส่เพลงให้
เอาฝากใส่เพลงด้วยนะครับ
ดนตรีอยู่ในใจเหรอครับ อ๋อ
ไม่ใส่เพลงด้วยครับ
แต่อันนี้คนเยอะมากเลยนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มี
เร็วพี่เก่งนำพี่เก่งนำ
3 2 1
ไอ้ต้องเป่าคาถาไว้ตอนสุดท้าย